ล็อกดาวน์หรือบ่ล็อกดาวน์เนาะจ้ะ แนนก็ต้องไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ เพราะว่างานแนนมันเกี่ยวกับดูแลคนแก่เนาะจ้ะ ก็ต้องไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะพี่น้อง บ่มีวันล็อกดาวน์กับเขาจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แนนจะพาพี่น้องมาเฮ็ดปลาจ่อมทรงเครื่องเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ปลาจ่อมแนนซื้อมาเนาะจ้ะ สั่งจากออนไลน์จ้ะ อันนี้เขาเจ้าเอามาจากบ้านเฮาพี่น้อง หอมหอมจ้ะ หอมข้าวคั่ว อันนี้แนนจะใส่ไปจัก 2 ช้อนเนาะจ้ะ ใส่ปลาจ่อมไป 2 ช้อน แล้วก็เครื่องปรุงมันก็จะบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง แนนก็จะใส่หอมแดงเนาะจ้ะ หอมแดง อันนี้ข่า พริกซอยเนาะจ้ะ พริกซอย แล้วก็มะเขือเหลืองจ้ะ มะเขือเหลือง เนี่ยจ้ะ เครื่องมันก็มีแค่นี้แหละจ้ะ ถ้าไผมีข่า อยากใส่ข่าใส่ขิงก็ได้เด้อจ้ะ แนนจะใส่ชูรสไปหน่อยนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ อูมามิเนาะจ้ะ นัวไผ ไผบ่มักกินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แต่แนนกินเนาะจ้ะ แนนก็ต้องใส่จ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็คนจ้ะ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้อง อันปลาจ่อมทรงเครื่องของแนนนะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งเมืองไทยฝั่งต่างประเทศนะจ๊ะ Hello everyone มื้อนี้รายการกินตามใจปากของแนนนะจ๊ะพี่น้องจ้า ก็เสนอเมนูปลาจ่อมทรงเครื่องจ้ะพี่น้องจ้า ปลาจ่อมทรงเครื่อง ปลาจ่อมบ้านเฮาอะนะจ๊ะพี่น้องจ้า ผักมาเป็นสวนบักใหญ่ แล้วก็ปลาเข็งย่างนะจ๊ะ ปลาเข็งย่างมันเหลือเมื่อวานนี้ แนนก็เลยเอามากินอีกนะจ๊ะพี่น้องจ้า ขาดบ่ได้จ้ะ ข้าวเหนียว 10 บาทนะจ๊ะ อันนี้อันแนนเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะ ว่าใส่หยังไปแน่เนาะจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ มีข่า มีพริกซอย มีหอมแดงจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็รสดี รสดีว่าผงชูรสหน่อยนึงนะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง มาลงมือกินข้าวแลงนำแนนเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าเว้าหยังหลายนะจ๊ะ ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน อย่าเว้าพูดพร่ำทำเพลงหลายว่าติพี่น้องว่า <laughs> ฟ้าวกิน โอ้ย หิวข้าวพี่น้องจ้ะ มา ปลาจ่อมนี่บ่ได้กินโดนค่ะ ตั้งแต่มาอยู่อังกฤษนี่บ่ได้กินปลาจ่อมเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ครั้งแรกคือกันจ้ะ แซ่บนัวดีจ้ะพี่น้อง นัวอูมามิ อันของแนนนั่นเลยจ้ะ ไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ อูมามิ ปลาเข็งเนาะจะกินย่างสองเทื่อ ย่างเทื่อเดียวกินได้สองเทื่อ ปลาจ่อมแซ่บดีจ้ะพี่น้อง 6 ปีแล้วมาอยู่นี่ หาแต่ได้แม่ค้าผู้นี้แต่เพิ่นเอามาขาย มีกุ้งจ่อม มีปลาจ่อม แต่กุ้งอะแนนเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแนนจะเปิดอีกอาทิตย์หน้าวันจันทร์ เดี๋ยวแนนจะเปิด กินกับผักสดหลายๆ พี่น้องแซ่บ ปลาเข็งกับมันแซ่บพี่น้อง ปลาจ่อมนี่เขาใส่ปลาซิวเฮ็ดเนาะพี่น้อง อันนี้ ปลาซิวตัดหัว อยู่เมืองนอกก็ได้กินเกือบทุกอย่างคือแนนว่าจ้ะพี่น้อง ขอให้มีเงินซื้อเขาเจ้า <laughs> ไผอยากนำแนนเนาะจ้ะ มาเด้อ มาเด้อจ้ะ <laughs> ข้าวล้นมือ แจ้งข่าวเนาะจ้ะ อันนายกของอังกฤษเนาะจ้ะ ประกาศล็อกดาวน์อีกแล้วจ้ะ <coughs> เริ่มวันพฤหัสหน้านี่จ้ะ วันพฤหัสที่ 5 ล็อกดาวน์จ้ะ ล็อกดาวน์ทั้งประเทศคือเก่าจ้ะ เพราะว่ายอดหน้าหนาวเนาะพี่น้อง มันเชื้อนี่สงสัยมันมักหน้าหนาว มันจะยอดพุ่งขึ้นอีกแล้วจ้ะ ล็อกดาวน์หรือบ่ล็อกดาวน์นั่นจ้ะ แนนก็ต้องไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ เพราะว่างานแนนมันเกี่ยวกับดูแลคนแก่เนาะจ้ะ ก็ต้องไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะพี่น้อง บ่มีวันล็อกดาวน์กับเขาจ้ะ แต่ว่าล็อกดาวน์คราวนี้น่ะ โรงเรียนเปิดอยู่จ้ะ โรงเรียนเปิด มหาลัยหยังก็เปิดอยู่จ้ะ ล็อกดาวน์แค่เดือนเดียวนะจ๊ะ เดือนพฤศจิกาทั้งเดือน ร้านอาหารผับหยังก็ปิดจ้ะ แต่ว่าโรงเรียนเปิดจ้ะพี่น้องจ้ะ โรงเรียนเปิด แต่ว่าร้านค้าที่บ่จำเป็นน่ะจ้ะ ร้านค้าพวกเสื้อผงเสื้อผ้าหยังซี้ต้องปิดจ้ะ บ่มีผลกระทบหยังกับแนนจักอย่างพี่น้อง <laughs> โอ้ย แซ่บคักพี่น้องจ้า นี่ปลาจ่อมแซ่บคัก ใส่มะเขือเหลืองลงไปนี่เข้ากัน กุ้งจ่อมแนนเฮ็ดเองจักจะเป็นบ่เป็นดอกพี่น้องจ้า รอเบิ่งเด้อจ้า โอ้ยเนาะ ติ๊บข้าวข่อยแล่น สงสัยมีคนอยากกินนำแน่เด้อนี่พี่น้องจ้า <laughs> ติ๊บข้าวเตียวหล่นอยู่จ้ะ นัวคักนัวแน่พี่น้องจ้า อันนี้แซ่บ ปลาจ่อมบ้านเฮาจ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.